ลุย Koh Tao ดินแดนที่บรรยากาศแอบทิ้งความเป็นไทยไปนิดนึง ต่างชาติเพียบ วิวดี ธรรมชาติสวย ของกินอร่อย น้ำใส ปลาเพียบ ใครสายธรรมชาติห้ามพลาดนะบอกเลย ทริปนี้เราไป Koh Tao ทั้งหมด สี่ วัน สาม คืน และนี่เป็นการลงทะเลใต้ครั้งแรกของผม
วันนี้เราอยู่ที่ท่ารถนะครับ
ไป Koh Tao
นี่คือ Koh Tao ครั้งแรก
ไปดูกันค่ะ กำลังการทำการเปิดกล่องสุ่ม
เออ
นี่เค้กกล้วยหอมหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้คือน้ำส้ม รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติคอแห้ง ใช่ใช่
แต่ว่า
แต่ก็อร่อย
แสดงว่าเขาคิดมาดีแล้วเขาให้น้ำส้มมาด้วย
น้ำส้มที่ดีต้องมาลีเท่านั้น
นั่งรถมาตั้งแต่สามทุ่มนะครับ เราก็จะถึงท่าเรือประมาณตีห้าตีห้าครึ่ง และก็ได้ขึ้นเรือประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ ใช้เวลาเดินทางไป Koh Tao ก็ประมาณสองชั่วโมงถึงพอดี
ใช่ครับเดี๋ยวขึ้นเรืออีกประมาณ สองชั่วโมง กินยาแก้เมาเรียบร้อย รอดูเลย ใครจะเมา
ถึงเกาะแล้วเราเก็บของเข้าที่พักเรียบร้อย เราก็หาเช่ามอไซค์นะครับ เพราะว่าหิวมากจะได้ขับไปหาของกินกัน
โอเค
ร้านแรกที่เรามากินเนี่ยชื่อว่าแคตโกนะ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่เขาสนับสนุนชุมชนท้องถิ่น เพราะว่าเขาจะเลือกใช้วัตถุดิบจากชาวประมงในพื้นที่ จุดเด่นของร้านเนี่ยคือเขาจะนำปลาทะเลสดๆจาก Koh Tao มาผ่านกระบวนการ dry age ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มรสชาติและเนื้อสัมผัสที่นุ่มนวลให้กับอาหารด้วยครับ
ตอนนี้เรามาที่ร้านแคตตาโก เป็นร้านข้าวปลาแกะที่น่ากินมากๆ ไหนมาดูกันว่าเราซื้ออะไรมา
หลังกินเสร็จเนี่ยก็เดินเล่นแถวหาดไซรีนะครับ ก็มีเสื้อผ้าอุปกรณ์ดำน้ำ แต่อากาศยังร้อนๆนะครับ ก็เลยขอแวะพักที่ Cactus Cafe and Beach Bar หน่อยละกันนะ
อันนี้น่ากิน แต่นี้ดูแปลกใหม่ มันเป็น peanut butter แล้วก็ brownie bar fudge brownie ก็น่ากินแอ้อันนั้นก็น่ากิน ที่มันเป็นแบบ healthy
น้ำอะไร
passion fruit
Passion Fruit Smoothie ที่นี่คือดีมากขออวยหน่อยว่าแบบ อื้อหือ ที่สุดที่เคยกินมาต้องมาลอง
สองสามร้านที่เจอมาส่วนใหญ่ไม่พูดไทย
ส่วนใหญ่ไม่พูดไทย
บางครั้งพูดไทยเขาก็จะไม่ค่อยรู้
ต้องสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าภาษาอังกฤษดีมาก
ไปมาก็จะได้เตรียมตัวถูก
กินอะไรเรียบร้อยเสร็จนะครับ เราก็ไปที่อ่าวตาโหนดกัน ตรงนั้นเนี่ยคือน้ำใสและรู้สึกว่าเหมาะกับการพักผ่อนนอนอาบแดดต่างๆนะครับ และจุดสำคัญคือเราจะไปดำน้ำตื้นนะครับ เพราะว่าแถวนั้นเนี่ยมีปลาเล็กปลาน้อยมีปะการังให้ชมกัน แล้วคือเขามีหน้าผาให้โดดน้ำด้วยแต่ว่าหืมยังไม่กล้าไปมันดูน่ากลัวอยู่นะ
สภาพหลังลุยทะเลหนึ่งอ่าว เป็นไงบ้างครับ ทางมันชัน
ใกล้ๆกับอ่าวตาโหนดเนี่ยก็มีอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยมากๆเลยนะครับ ชื่อ Moon Dance Magic View แนะนำนะครับ ใครขับมอไซค์ได้ก็ขอให้แข็งนิดนึง เพราะว่าทางไปก็แอบชันอยู่ ไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์ตรงนั้นน่ะสวยงามแน่นอน หรือว่าบางคนก็ไปดำน้ำตื้นได้นะครับ แต่วันที่ผมไปเนี่ยแบบคนน้อยที่จะไปดำน้ำตื้นกัน
รีวิวทางมาหน่อยครับ
ต้องขอบคุณรองเท้าแตะ ฮาวายานัสนะคะ เกาะตีนดีมาก จบการรีวิว
แล้วคนขับรถอ่ะ
คนขับรถคนขับรถ ขับรถเก่งมากค่ะ
คือจะลงไปข้างล่างก็ อาจจะลำบากนิดนึง เฮ้ยแต่แต่แต่
ระหว่างทางกลับเนี่ยขอแวะไปที่อ่าวลึกหน่อย คือเราอยากจะไปดูน้องเต่ากันว่าเอ้ยจะเจอไหม แต่ว่าเจอฉลามแทนครับ คือเต่ายังไม่เจอเลยนะ เห็นพี่ที่อยู่ริมหาดบอกว่าต้องไปลึกๆตรงนู้นอ่ะอาจจะเจอ แต่ว่าเราอยู่แบบไม่ลึกมากไง แต่ว่าน้ำที่นี่ก็จะค่อนข้างขุ่นกว่าหน่อย ไม่รู้เป็นเพราะสภาพอากาศฝนตกอะไรงี้หรือเปล่า แต่ว่าก็จะมีพวกปลาอะไรอยู่ตามขอบหินนะครับ สามารถว่ายดำน้ำตื้นไปดูได้ มื้อเย็นวันนี้ขอฝากท้องไว้กับ Kingfish Restaurant Sashimi ปลา Koh Tao นะครับ ก็เป็นร้านอาหารที่นำปลาไทยเนี่ยมาทำซาชิมินะครับ แล้วก็มีอาหารอื่นๆอีกกินได้สบายๆ ใครที่มาเราแนะนำว่าเอ้ยมาลองสักครั้งดูก็โอเค
สวัสดีตอนเช้าวันที่สองนะครับ
วันนี้เราจะไปเกาะนางยวนค่ะ เป็นเกาะข้างๆกับ Koh Tao
จากที่ดูรีวิวมาเราเห็นหลาย ๆ คนอาจจะต้องซื้อทัวร์อะไรอย่างนี้ไปแล้วแบบถ้าสมมุติว่าไปแยกอาจจะต้องแท็กซี่โบ๊ทไป แต่ว่าเราซื้อตั๋วจากท่าเรือ Koh Tao แล้วก็ราคามันจะได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคน ก็โอเคอยู่ ลองไปดูกันว่าที่เกาะนางยวนจะมีอะไร อาหารเช้าของจีนในวันนี้ ปิด เป็นไงบ้าง
เป็นอยากกินแต่เมื่อวานแล้ว
สำหรับใครที่จะไปเกาะนางยวนแต่ว่าไม่ได้เหมาเรือไปหรือว่าไปกับทัวร์ดำน้ำนะครับก็สามารถมาซื้อตั๋วเรือกับลมพญาได้นะครับขึ้นที่ท่าเลย มันจะมีรอบตอนเช้าอย่างผมไปประมาณ สิบโมงครึ่งแล้วก็กลับบ่ายโมงหรือว่าจะกลับห้าโมงก็ได้นะครับอยู่ยาวได้เลย แล้วก็มีค่าตั๋วเข้าประมาณ ห้าสิบ บาท เดินทางเนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ
หนึ่งสองสามติดฝรั่งข้างหลังแชะ แชะ
เกาะนางยวนนะครับก็มีทั้งจุดชมวิวบนเขาสูงกับทะเลแหวกนะครับแต่ว่าเราไม่สนครับ เรามาเพื่อดำน้ำตื้นอย่างเดียวเลย อยากดูปลา แล้วก็เขาบอกว่าจุด Japanese Garden ที่แบบปลาสวยๆก็อยู่แถวนี้ด้วย มื้อกลางวันเรากลับมาที่ Koh Tao นะครับ แล้วขอแวะเติมพลังงานหน่อยที่ร้านบูชักบันนะฮะ ก็เติมอาหารที่เป็นพลังงานนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายๆเย็นๆเนี่ยเราจะไปใช้แรงอีกเหมือนเคยนะฮะ ที่เด็ดเลยคือร้านนี้มี banana cake แจกฟรีนะฮะ เพียงรีวิว ผมติดใจตั้งแต่บนรถแล้วแหละ ขับมอเตอร์ไซค์ใน Koh Tao เนี่ยทางค่อนข้างชันนะไม่ได้ถ่ายไว้เยอะเลยใครขับมาก็ขอให้แข็งหน่อย ตอนนี้เราก็มากันที่จุดชมวิวจอห์นสุวรรณนะครับซึ่งมันเป็นจุดชมวิวที่แบบเห็นได้รอบๆ Koh Tao เลย จะเห็นไปแบบทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา บางคนก็มาดูพระอาทิตย์ขึ้นหรือดูพระอาทิตย์ตกนะครับจอดรถแล้วเนี่ยก็จะต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณ สิบ ห้าถึงยี่สิบ นาทีแนะนำให้ใส่รองเท้าดีๆมานะ เพราะมันจะเป็นหินหมดเลย ข้างบนไม่มีห้องน้ำนะครับ ใครอยากจะเข้าเข้าข้างล่างให้เสร็จ แต่ระหว่างทางก็บอกเลยว่าอื้อหือวิวคือเยี่ยมเลย สวยถ่ายไปจะเห็นแบบต้นไม้เห็นหาดอะไรเนี่ย แนะนำเลยว่าถ้าไม่เหนื่อยหรือมีเวลาว่างพอก็แนะนำให้ไปจุดชมวิวจรสุวรรณเลยนะฮะ มีค่าเข้าประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ
ใครเขาเจอที่นี่ที่แรกนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย taste ดีอ่ะ ใส่แว่นด้วย อาบน้ำใหม่
พอตอนเย็นนะครับเราก็มากินร้านอาหารใต้กันต่อร้านนี้เราแนะนำเลยว่าโอ้โหกินกันอิ่มสี่คนเนี่ยกินอิ่มแล้วก็จ่ายราคาไม่แพงด้วยนะเหมาะกับคนไทยมากๆแล้วใครที่ยังมีแรงเหลือนะครับตอนกลางคืนมานั่งเล่นชิลๆที่โลตัสบาร์ได้นะครับมาจิบค็อกเทลมาดูไฟโชว์ดีมากเลยเพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็ไม่มีขั้นต่ำด้วยนะครับคือมานั่งชิลๆได้แล้วเขาก็มาเล่นกับเราด้วยอีกอย่างก็คือขับรถมาไม่ยากนะครับมันสามารถมาตามเส้นหลักแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยได้เจอเลย เช้าวันที่สามเราแวะมาคืนกล้องนะครับวันที่สองเนี่ยเราเช่ากล้องทั้งวันเพื่อที่จะไปลงน้ำลุยเขาแนะนำนะครับร้านนี้เลย GoPro Foreign คือเขามาส่งให้เราถึงที่แล้วก็บริการดีมากแล้วแผนวันนี้ของเราคือการเป็นสกูบ้านะครับเต็มวันเลยแต่ว่าเราลงเป็น Basic Diver ไว้เป็นการเรียนที่ไม่ได้ license นะครับเป็นการลองดูว่าเราชอบไหมช่วงเช้าก็จะเป็นทฤษฎีแล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นลงทะเลนะครับไม่เกินสิบสองเมตรครูก็จะสอนทฤษฎีการตีขาการหายใจการใช้อุปกรณ์ต่างๆก่อนพาเราไปลงทะเลนะครับเราได้ลงไปสอง dive อาจจะไม่ได้ถ่ายมานะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัย dive แรกพอเราลงไปใต้ทะเลแล้วเนี่ยเราก็จะเรียนเรื่องของการเคลียร์หน้ากากการเคลียร์หูการทดลองว่ายให้ชินนะครับส่วน dive ที่สองเนี่ยเราไปที่ Japanese Garden นะครับไปว่ายดูปลาวันนั้น dive สองผมลงไปประมาณยี่สิบสี่นาทีลงไป เก้าจุดเก้า เมตรความรู้สึกตอนแรกคือแบบโอ้โหเจ็บหูมากๆเคลียร์หูแบบเคลียร์ได้ข้างเดียวแต่ว่าข้างใต้ทะเลคือฟินอะนึกถึงตอนนี้ก็ยังอยากกลับไปดำอีกนะ เช้าวันสุดท้ายก่อนกลับบ้านเราแวะมากินอาหารเช้ากันข้างทะเลสวยมากที่นี่ Coconut Monkey นะฮะก็จะเป็นอาหารแนวๆแบบออร์แกนิกเพื่อสุขภาพอะไรประมาณนี้มานั่งชิลๆได้นะครับราคาไม่แรงวันนี้เราก็แค่รอเวลากลับบ้านนะครับผมขึ้นเรือบ่ายสองสี่สิบห้าแล้วก็ไปต่อบัสเพื่อกลับกรุงเทพนะครับใครที่อยากจะมาเที่ยวเต็มที่กว่านี้ดำน้ำขึ้นเขาทำ activity แนะนำว่าให้มามากกว่าสี่วันเพราะผมมาแล้วมันไม่พอหรือถ้าใครมาน้อยกว่านี้หรือประมาณเท่าผมสี่วันสามคืนก็อาจจะปรับจากดำน้ำไปเป็นกิจกรรมดำน้ำตื้นกับเรือต่างๆที่เขามีกิจกรรมนะครับ Koh Tao หนึ่งในสถานที่ที่แนะนำของประเทศไทยแนะนำทุกคนมานะไว้มีโอกาสเดี๋ยวกลับมาซ้ำแน่นอน